สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนผมจะมาวิเคราะห์ของรุกิยะอันโป versus กับมารัตกิโกเรียนนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักมวยซูเปอร์สตาร์จากประเทศญี่ปุ่นที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเขานะครับแต่ผมบอกเลยว่าบุตรหลุดบุรุ บุรุษคนนี้แหละ เขาเป็นหนึ่งคนที่เก่งนะมีฝีมือและดังแบบในระดับที่ว่าเคยจะปะทะแลกเดือดกับนักมวยระดับโลกมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าหลากหลายคนเลยนะมาครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักรุกิยะอันโปกันและก็จะพาไปรู้จักกับมารัตกิโกเลียนซึ่งหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะและก็จะพาไปหาผู้ชนะในท้ายคลิปนะเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ผ่านเลนผ่าน vision ของโอมนะครับทุกคนถ้าหากว่าพร้อมแล้วเตรียมตัวนั่งไปพร้อมๆกันและรับชมและรับฟังกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ohmalone ด้วยและผมบอกเลยว่าผมมีระบบ Membership มีระบบ Super Thanks ทุกคนกด Super Thanks มาได้ทุกคนที่จอยมาเป็นสมาชิกของช่องนะครับนั่นเท่ากับว่าได้เลี้ยงกาแฟดำ ohmalone นะฮะแก้วละห้าสิบบาทในทุกๆเดือนฮะ ขมมากนะฮะแต่ก็ทำให้ตื่นนะฮะอ่ะ มาเริ่มเลยดีกว่ารุกิยะอันโปครับผมเกริ่นมาเมื่อต้นคลิปจะบอกกับทุกคนว่าเขาเป็นนักมวยที่ดังที่สุดเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบดังมากถ้า ถ้าในวันคนที่ดังที่สุดอาจจะเป็นรถถังใช่ไหมฝั่งมวยไทยแต่ถ้าเป็นนักมวยที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผม ผมพูดตามตรงในใน vision ของผมนะอาจจะไม่ตรงใจกับใครหลายๆคนผมมองว่ารุกิยะอันโปเป็นนักมวยที่ดังที่สุดในในนักมวยญี่ปุ่นที่มาต่อยในวันเลยนะดังมากกว่าทาเครุดังมากกว่ามาซาอิกิโนอิริแล้วก็ยูกิโยซะอันโปนี่ดังมากนะครับเพราะว่าเคยปะทะแลกเดือดมาแล้วกับ The Pac-Man เมนี่ปาเกียวเคยประกบเจอกับไรอันกาเซียนะฮะคิงไรอันนะแล้วก็ไรอันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ถอนชกไปเลยไม่ได้ต่อยกันนะเรียกได้ว่าเขาเคย face off มากับนักมวยที่เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอะหลายคนแล้วเคยปะทะแลกเดือดกับพี่บัวขาวมาด้วยนั่นเท่ากับว่ารุกิยะอันโปเนี่ยในระดับสากลนะครับผมมองว่าเขาเนี่ยคือเป็นนักมวยที่ดังดังแบบดังเลยแล้วรอบนี้จะได้มาเจอกับมารัตเป็นไฟเปิดตัวเขาเป็นไฟแรกนะครับซึ่งมารัตเนี่ยเราก็รู้พิษสงเขาดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นนักมวยที่แม้จะอายุเยอะแล้วนะปีนี้อายุสามสิบสี่กับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนแต่สภาพร่างกายโคตรดีพละกำลังที่แบบไม่มีแผ่วไม่มีหมดเรียกได้ว่าเดินบวกเดินยัดได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวของแรงปะทะของมารัตเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่รุกิยะอันโปมีคือความหลากหลายทั้งด้านการใช้ อาวุธแล้วก็หลากหลายกติกานะครับเขาเป็นนักมวยที่ต่อยใช่ไหม เค วัน ในต่อยแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกิยะอันโปมีเหนือมากกว่านักมวยไทยด้วยกันแท้ๆนะครับแล้วก็นักมวยสายคิกบ็อกซิ่งนั่นก็คือ basic การออกหมัดครับที่เขาได้มาจากมวยสากลนะซึ่งเป็นนักมวยที่ออกหมัดได้ดีแล้วก็เป็นนักมวยที่ชกฉลาดมีความจุกจิกแล้วก็มี footwork เรียกได้ว่าเท้าเขาไม่ตายถ้ามาไซกิโนริเป็นมวยที่เดินหน้าชนมารัตกิโนริเป็นมวยที่เดินหน้าชนลูกิยะอันโปจะเป็นนักมวยที่สับเกียร์อาแล้วพร้อมที่จะถอยทุกเมื่อเรียกได้ว่าแบบถอยถอยถอยออกถอยออกแบบเนี้ยเขาจะถอยตลอดนะครับแต่ในทุกๆย่างก้าวที่ลูกิยะอันโปถอยเขาจะตามมาด้วยของแถมความจุกจิกเป็นพิเศษเลยมีการออกอาวุธที่เร็วหลากหลายนะฮะหมัดเท้าเข่าศอกอะไรเงี้ยมันจะมีมาให้เรื่อยๆอ่ะแต่ ศอกไม่มีแล้วกันเพราะว่ามันต่อยคิกบ็อกซิ่งนะอันนี้ขออภัยด้วยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมัดเตะแล้วก็ศอกกระโดดเข่าลอยสองชั้นถีบหัวเข่ามิกาสกิลูกเตะสูงต่อยหมัด footwork จังหวะลองกาบมีให้ในศึกครั้งนี้ที่คุณจะได้เห็นนี่คือลูกิยาอันโปครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดมาโดยตลอดว่าอันโปเนี่ยเคยอัดกับ The Pac-Man มาแล้วแล้วก็ไม่ได้แย่เลยด้วยนะไฟที่ต่อยกับ Pac-Man นะไม่ว่า Pac-Man จะซ้อมมากซ้อมน้อยหรือไม่ได้ซ้อมเลยแต่เขาคืออดีตแชมเปี้ยนโลกแปดพิกัดนะครับที่เคยได้แชมป์มาแล้วมันคือ the best of the best ของมวย สายมวยเอเชียบ้านเราซึ่งก็นั่นแหละครับเจออันโปในวันในในวัยที่แบบร่างกายเขายังดีอยู่เนาะแต่แพ็กแมนเนี่ยเขาแขวนนวมไปละแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับเขาไล่ถลุงโคตรมวยจากฟิลิปปินส์อย่างแพ็กแมนได้เรียกได้ว่าแบบโอ้โหสู้ได้ดีมากแบบมีความหลากหลาย show off ออกอาวุธจังหวะ timing ไม่ได้แย่เลยดูสวยงามเสียด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือลูกิยาอันโปนะแล้วก็ผมก็กล้าบอกได้เลยนะครับว่าถ้าวัดกันแค่ basic การออกหมัดวัดกันแค่หมัดเนี่ยเรื่องความหนักผมไม่รู้นะครับว่าใครหนักกว่าแต่ผมรู้แน่นอนว่า basic หมัดของลูกิยาอันโปเนี่ยดีกว่ามารัตกิโกเลียนแน่นอนเพราะว่าเขามี head movement มีจังหวะออกมีจังหวะมุดจังหวะโผมีแบบคืออ่านเกมเป็นแล้วก็อ่านจังหวะคู่ต่อสู้เก่งด้วยแล้วก็มีจังหวะแบบแยบแยบรบกวนมีขวาจริงตามมามุดหลบอัปเปอร์คัตอัดขวามีให้แน่นอนครับแล้วมารัตเนี่ยถ้าเราดูนะเอานี่ก็นี่ต้องพูดกันตามตรงว่าผมจะวิเคราะห์จากความน่าจะเป็นที่มันมันเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามจริงๆซึ่งมันอาจจะขัดใจกับแฟนแฟน เอฟ ซี หลายคนนะนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ต้องพูดเป็นกลางนะว่าตัวมารัตกิโกเลียนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่แพ้แพ้เพราะแพ้คะแนนไม่ได้แพ้น็อกนะครับคือแพ้คะแนนเพราะว่าด้วยความเป็นมารัตเนี่ยเขาอึดเขาทนเขาแข็งเขาแบบกำยำพละกำลังดีเยี่ยมก็จริงแต่มารัตแลกมาด้วยการออกอาวุธที่ช้าครับคิดช้าทำช้าเดินบทไปบางครั้งเดินบทไปบทไม่ได้เดินไปโดนเสียส่วนใหญ่แล้วก็โดนอาวุธคู่ต่อสู้ประเคนทั้งซ้ายทั้งขวาเตะหน้าต่อยหลังแบบเนี่ยมารัตเขาจะเดินไปเพื่อรับอาวุธคู่ต่อสู้ซะส่วนใหญ่นั่นเท่ากับว่าถ้ามารัตเนี่ยในความเป็นมารัตกิโกเรียนเนี่ยถ้ากดไม่ได้ถึงนับกดแบบไม่ได้นับมาตุนหรือกดไม่ถึงน็อกเนี่ยมารัตมีโอกาสแพ้นักมวยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างไฟที่ต่อยครับซุปเปอร์บอนหรือในอดีตไฟที่เจอกับพี่เมย์สิทธิชัยที่แบบวันที่พี่เมย์ยังร่างกายฟิตปึงปังอยู่อะมารัตสู้พี่เมย์ไม่ได้นะความแบบหลากหลายความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยเจอมวยประเภทนี้ไปมารัตเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรละกันแบบแต่ถ้าเจอมามารัตเจอมวยแบบประเภทแบบดาหน้าบวกด้วยกันแบบอย่างเงี้ยมารัตจะสู้ได้ดีมากแต่พอเจอมวยถอยมวย speed ไวมวยคิดเร็วทำเร็วเช่นชิงคิราซอฟสวิตช์สองกาดได้ออกเร็วเข้าเร็วทำเป็นจังหวะเป็นระบบเป็นระเบียบแบบเนี้ยมารัตไปไม่เป็นครับเรียกได้ว่าแบบเจอมวยประเภทชิงคิดเข้าไปเนี่ยเขาจะชกแบบหนืดขึ้นคอแบบยากอ่ะเพราะว่าจับตัวนักมวยฝ่ายตรงข้ามไม่เจอคำเป้าไม่เจอคิดช้าโดนอาวุธไปสุดท้ายมันนับกันที่คะแนนมารัตก็จะแพ้คะแนนซึ่งลูคิยะอันโปก็เป็นนักมวยที่ต่อยคล้ายๆสไตล์ชิงกิตอาราซอฟคือเขาเป็นมวยเกียร์อาเป็นมวยถอยครับแต่ถอยแบบมีทรงถอยแบบมีรูปถอยแบบออกอาวุธเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมาไซกิโนริก็ทรงมารัตเหมือนกันคือ feeling แบบเดินหน้าบวกแต่ก็บวกไปโดนอาวุธบวกไปโดนอาวุธดวลอาวุธดวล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 ไปดวลมาสุดท้ายแล้วถ้าเขาได้นับได้น็อกขึ้นมาเกมมันจะพลิกทันทีก็เนี่ยเขารอจังหวะทางมวยแบบนี้กันซึ่งนักมวยสองคนนี้เป็นสไตล์เดียวกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าโนอิริกับมารัตอัดกันเองเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่โคตรน่าจะดูเลยเพราะว่าแข่งกันทั้งคู่ไงซึ่งตัว โนอิริเนี่ยในอดีตเคยเอาชนะน็อกรุคิยะอันโปนะแล้วเป้าหมายอันโปผมจำไม่ผิดเหมือนเซ็นสัญญากับวันมาสามไฟต์ด้วยกันหนึ่งในนั้นคือเขาต้องการที่จะไปล้างแค้นตัวของโนอิรินะครับที่เคยน็อกเขาในอดีตแต่ตอนนั้นเขายังเด็กอยู่นะฮะซึ่งก็ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าวันนั้นถ้าโนอิริน็อกอันโปไม่ได้อันโปก็จะชนะคะแนนโนอิรินะด้วยความคล่องตัวและการออกอาวุธที่หลากหลายกว่าเข้าเป้าเยอะกว่านั่นเองครับก็เหตุผลมันมีแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าศึกครั้งนี้ทุกคนที่เชียร์มารัตแล้วอยากให้มารัตชนะเนี่ยผมบอกเลยว่า Key of Victory แบบเป็น king เลยนะเป็น key ใหญ่ของมารัตเลยคือต้องมีนับในนั้นตุนเท่านั้นนะครับนี่คือเรื่องจริงเลยที่มารัตจะเอาชนะลูกิยาอันโปได้แต่ถ้ามารัตไม่ได้นับอันโป ผมบอกเลยว่าแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จอันโปครับด้วยความที่ว่าอันโปเนี่ยมีลูกถีบเข่านะมิกาสกิพอมีเตะได้ถอยเป็นจังหวะเข่าลอยสองชั้นมีแล้วก็เป็นมวยที่ออกอาวุธแบบต่อยหมัด basic มวยทางมวยเนี่ยดีเลยเพราะงั้นการอ่านหมัดของมารัตเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่งานยากของอันโปเลยนะครับเผลอๆโดนลองการอันโปไปเนี่ยมารัตก็แทบจะคำเป้าไม่เจอแล้วนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อรอดูบนเวทีละกันแต่ผมเนี่ยมองว่าอันโปปีนี้อายุสามสิบส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนมารัตเสียเปรียบอยู่หกเซนด้วยกันแต่ถามว่าหกเซนนี้มีผลกับมารัตไหมผมว่ามีนะแต่ไม่เยอะมากเพราะว่ามารัตเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคือ footwork มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าอันโปเล่น footwork จ๋าๆเลยเกรงว่ามารัตจะคำเป้าไม่เจอส่วนสูงเนี่ยไม่ค่อยสำคัญกับมารัตเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นมวยที่เดินบี้อยู่แล้วเพราะงั้นขอแค่เข้าถึงตัวได้ก็อาจจะได้ลุ้นสำหรับมารัตถามว่าผมเชียร์ใครนะผมขออนุญาตเชียร์มารัตกิโกเลียนครับผมชอบมวยเดินแบบมารัตแล้วก็เป็นคนที่แบบผมเป็น big fan มารัตนะผมมองว่าทุกครั้งที่เขาชกเนี่ยเป็นนักมวยที่ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดอ่ะคือแกเดินบวกเดินบี้เรื่อยๆแล้วมวยสภาพร่างกายแบบเนี้ยแข็งแบบเนี้ยมันหาดูได้ยากครับเพราะงั้นอับบาสเนี่ยเคยพูดกับผมว่าแม้แต่เซนเดียวเขาก็แทบจะไม่เคยเห็นมารัตถอยให้ใครเนี่ยแหละครับคือความเป็นมารัตกิโกเลียนแล้วก็รอดูบนเวทีว่ามันจะออกยังไงมันจะจบยังไงนะครับแต่ในสายตาของผมณวันนี้ความเป็นมวย basic มวยทุกอย่างเนี่ยมันส่งให้อันโปรุกิยะมีภาพรวมที่ดูดีกว่ามารัตกิโกเลียนทุกอย่างนะครับซึ่งผมอาจจะเชื่อในข้อมูลนั่นแหละแต่บนเวทีไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะแล้วทุกคนมองแบบไหนคิดว่าใครชนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใครจะมาล้อเลียนคุณหลังจากที่มันจบไฟแล้วคุณไม่ต้องไปให้ค่าแค่นั้นเองผมอยากจะให้คุณเนี่ยแสดงความคิดเห็นในความเป็นตัวของคุณกล้าที่จะแสดงออกความกล้านั่นแหละครับคือการที่คุณเอาชนะใจตัวเองแล้วก็แน่นอนนะครับว่าผมศรัทธาในความเป็นทุกคนที่แบบเรามีมุมมองแลกเปลี่ยนกันแบบนี้มันสนุกมากกว่าครับคือทำไมอ่ะคนนึงวิเคราะห์ผิดผมต้องล้อไหมเอ๊ะวิเคราะห์ผิดกระจอกแบบมันไร้สาระมากเลยนะเว้ยแต่แบบผิดก็ผิดไม่เห็นเป็นไรเลยเราแบบกล้าที่จะวิเคราะห์ไงเพราะงั้นมันไม่มีใครแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีผิดบ้างถูกบ้างนั่นแหละครับมันคือเกมของการวิเคราะห์การมาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนั่นคือความสนุกสนานนี่แหละครับความสนุกสนานมันอยู่ตรงนี้นะฮะก็อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขกับ one หนึ่งเจ็ดสามนะครับแล้วก็ใครรอเสื้อ one หนึ่งเจ็ดสามอยู่นะตอนนี้ของน่าจะถึงบ้านโอมน่าจะวันนี้แหละน่าจะถึงแล้วผมจะทำการส่งให้นะครับส่วนใครที่อยากได้นะที่ไม่ได้สั่งตอนรอบพีอ่ะมันจะมีมาอยู่ประมาณไซส์ L อยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับสี่ตัวสุดท้ายซึ่งบอกเลยว่าผมจะเปิดราคาที่เจ็ดร้อยถ้วนนะครับเจ็ดร้อยเป๊ะเลยก็ถ้าอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับมาหลังไมค์ได้นะเผื่อที่คุณอยากได้ผมจะส่งให้นะครับแต่ได้ราคา P นี้ไม่ได้แล้วนะครับขออนุญาตขายเงินราคานะไม่งั้นจะเป็นการเอาเปรียบคนที่เขาสั่งมาในช่วง P นะครับอ่ะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการดู one หนึ่งเจ็ดสามครับและบอกเลยว่ามันตรงกับ ยู เอฟ ซี ส สาม สอง สอง ใช่ไหมวะ มันตรงกันเลยวันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ เลือกดูเอาแล้วกันไม่งั้นก็สวิตช์เปิดสองจอครับ บ๊ายบายทุกท่าน